สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP ที่319นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนี้นะครับ ก็จะ เป็น QR Code สำหรับการติดต่อนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ เพื่อเราอยากติดต่อผ่านไลน์นะครับ แคปรูปส่งที่อยู่นะครับ มาในไลน์มันก็จะ เพื่อให้แบบ ให้ตรงกันนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นพระอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก็มีพระมา แบ่งปันกัน วันละนิดนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เหมาบ้านไหนก็มีนะครับ วัดระฆังนี่มีทุกบ้านนะครับ นี่องค์นี้มีคราบ เขาเรียกคราบอะไรนะคล้ายๆแคลไซต์ มันจะ ขาวๆขึ้นมาบนเนื้อ เวลาเราส่องกระแดดมันจะเงาๆขาวๆนะครับ คราบพวกนี้มัน บางทีเราเก็บไว้ในเอาพระเก็บไว้ ในถุงนานๆเนี่ยขึ้นมาเองนะ พระที่บ้านผมที่ผมได้ของแม่มานะครับ ผมก็เลี่ยมเก็บไว้ในกรอบ ขึ้นมาแบบ ขาวๆเนี่ยเต็มองค์เลยผมก็เอาไปปัดออก นี่นะครับ ซุ้มรอยหดของซุ้มนะครับ รอยหดรอยย่นนะครับ ชมด้านหลังนะครับ นี่ รอยยุบหดย่นนะครับของพระนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาง่ายๆนะผมเอาแบ่งปันนะวันนี้นะครับ ผมเอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ เป็นสมเด็จอรหังนะครับ สมเด็จอรหังนี้ก็เป็นยุค เก่าเลยนะครับยุคก่อนพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อายุจะมากกว่าสมเด็จวัดระฆังนิดนึงนะครับนี่ครับ สภาพใช้ หูนี่คมชัดมากหน้ากลมเลยนะครับ ยันนะครับ มีมวลสารนะครับ เม็ดผงเยอะนะครับ องค์นี้ผมเอา250นะครับ250พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เรียกว่าเตารีดนะครับ เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะครับแล้วก็มีมุงเดือนขึ้นนะครับ เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสวยๆนะครับองค์นี้นะครับสวยมากวงเดือนขึ้นมีโค้ดระฆังด้านหลังนะครับ องค์นี้ผมเอา600นะครับ600พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ได้มาใหม่นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะจะเป็น พิมพ์เล็กนะครับ วัดอาวุธนะครับพิมพ์เล็กนะครับ แม่ชีบุญเรือน ผมไม่ทราบว่าเป็นเขาเรียกหน้าอะไรนะก็แยกหน้าแยกบัวแยก จุดตรงนั้นตรงนี้เยอะนะครับ แต่ว่าหน้ากลมๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ หน้ากลมๆชัดๆแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ ผมเอา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ผมดูเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นไพลีพินาศ2495นะครับ ลงยานะครับ เขาน่าจะเรียกว่าลงยาอะไรเงี้ย ลงยานะครับเป็นพระ เหรียญนะครับไพลีพินาศเหรียญยุคเก่านะครับ2495นะครับเป็นเหรียญเงินนะ พอสวยนะครับพอสวย องค์นี้เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียก โคจสิงห์นะครับ หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับ แตกลายงานะครับนี่ เป็นเนื้อเขี้ยวนะ เป็นเนื้อเขี้ยวนะไม่ใช่งานะ แต่แตกลายงาเก่าจัดนะครับนี่ โคจสิงห์นี่ผมเอา600นะครับ600พร้อมส่งนะครับ ก็เรียกสิงห์ หรือว่าก็เรียกสิงห์ปากเป็ดนี่แหละผมจำไม่ได้ว่าพิมพ์อะไรนะ ของหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับ องค์นี้เป็นลูกอมเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดนี่ แล้วก็ลงรักมานะมีจานด้วยตรงนี้เป็นจานนะครับ เราจะเห็นมันเป็น เกล็ดๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เกล็ดๆอยู่นอกนี่คือรักนะครับรัก แล้วก็ปิดทองมาข้างในจะเป็นเมฆพัดนะครับเนี่ย มีจานมานะครับ ผมเอา อันนี้เอา600นะครับ600นะครับเม็ดนี้นะครับ600พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ มีจาน หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ ข้างๆนี้เป็นดินเบ้านะครับเนี่ย คราบเบ้าติดมาดำๆนี่คือคราบเบ้านะเนี่ย ทั้งแผงเลย เนี่ย คราบเบ้า เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ พระพุทธนะครับเนี่ย เนื้อเมฆสิทธิ์ ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาท พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญยุคเก่านะครับปีพ.ศ. 2464นะครับ2468นะครับขออภัยนะครับ ปั๊มมาแล้วหมเป็นเข็มกัดนะครับนี่ เขาล็อกไว้ไม่ให้ถอดออกเลยนะนี่ ถ้าเราอยากถอดออกเราต้องง้างออกนะ ก็คือปกติเขาน่าจะไม่ได้เชื่อมมานะ เรานี้อาจจะเป็นแบบแจกกรรมการก็ได้นะครับ เป็นเหรียญยุคเก่าปี2468เป็นเหรียญของหลวงเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดเกยชัย2468โอ้ราคา ทำไมแพงจังนะครับ บอกว่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนหลวงพ่อพิษวัดขมังหลวงพ่อทองอยู่วัดเกยชัยปลุกเสกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะแต่อันนี้ไม่สวยเท่าในนั้นนะครับ ที่เขาแพงนี่คือเขาสวยแล้วก็มีกระไหล่ทองติดนะครับ องค์นี้แต่ว่าก็องค์นี้ก็พิเศษนะพิเศษใส่ไข่นะมีไอ้เข็มกัดตรงนี้นะครับ แต่ว่าปลายมันเป็นอย่างนี้ น่าจะไปแทง แถวกระดุมเสื้ออะไรเงี้ยน่าจะได้ไม่แหลมนะครับ องค์นี้เอา 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ เป็นภาคใต้นะครับเป็นภาคใต้นะครับองค์นี้นะครับ ปิดตาเนื้อทองแดงเป็นภาคใต้นะครับ นี่ครับ คาบดินเบ้านะครับ แล้วก็มีรอยตะไบนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยบางองค์ก็จะเลื่อยก่อนนะครับ ช่วงเป็นช่อมาเขาก็จะเลื่อยตัดเหล็กเลื่อยจุด เลื่อยเสร็จเขาก็จะตะไบเก็บให้มันเนียน บางองค์ถ้าเขาไม่ตะไบเก็บมันจะเป็นรอยหยาบๆหน่อยครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาแบ่งปันนะผมเอาแบบ เบาๆเลยนะครับเบาๆนะ ผมเอา350ครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นชินราชนะครับ พิธีจักรพรรดินะครับแต่ว่า มันเนื้อมันแบบ ได้มาแบบนี้นะครับเนี่ย ปกติผมจะเจอเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเงินจะออกนวะ แต่องค์นี้จะออกเหลืองๆไปเลยนะครับ ผมเอา350แล้วกันนะ350พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ วัดสว่างทาสี101นะปี18นะครับ ให้ดูตรงหัวนะครับ สภาพสึก คมชัดมากนะครับนี่ ใต้คอตาคมชัดมากลึกมาก หลวงพ่อทองอยู่ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ